จำไม่ได้ก็ตามเพื่อนฉีดแถว เพื่อนพาไปก็ไปฉีดเขาบอกว่ามันสลายได้อะค่ะก็ไปตามเขาแบบฉีดเข้าไปมันเดี๋ยวมันก็สลายอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วมันไม่สลาย สวัสดีค่ะณัฐพรสามนชื่อเล่นชื่อนัทจ้ะมาเลาะซิลิโคนดึงหน้า3ส่วนค่ะแล้วก็สับบาว ไปเลาะ แถวโรงพยาบาล เลาะมาแล้วแต่มันก็ยังออกไม่หมดมันเป็นก้อน แต่ก็อยากจะเลาะอีก <laughs> ก็10 กว่าปีขึ้นค่ะ จำไม่ได้ก็ตามเพื่อนฉีดแถว เพื่อนพาไปก็ไปฉีดเขาบอกว่ามันสลายได้อะค่ะก็ไปตามเขาแบบฉีดเข้าไปมันเดี๋ยวมันก็สลายอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วมันไม่สลาย ก็ปรึกษามาหลายที่แต่ ชอบคุณหมอค่ะ <laughs> ดูในรีวิวผ่านช่อง YouTube Facebook แล้วก็อะไรต่างๆทางสื่อค่ะดูเรื่อยๆมีเคสผู้ชายด้วยที่บอกดึงหน้าผู้ชายก็ดึงได้ที่มีสะดุด ให้เราว่าคือ เลาะซิลิโคนน้องผู้หญิงที่เลาะออกเขาโชว์ซิลิโคนรูปเป็นซิลิโคนให้ดูด้วย แล้วก็อีกอันนึง มีเพื่อนคุณหมอที่เป็นคุณหมอผู้หญิงเขาบอก ท่านมั่นใจฝีมือคุณหมอ แกบอกเนี่ยในเมื่อท่านเป็นหมอท่านก็มาดึงกับหมอแสดงว่ามันก็ โอเคระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัดสินใจเลือกคุณหมอคนนี้แต่ปกติแล้วดูตั้ง5คลินิกอะค่ะ แต่ก็มาลงที่คุณหมอคนนี้ เดี๋ยวมารอติดตามหน้าใหม่พี่นัทกันค่ะ ตอนนี้2 อาทิตย์พี่นัทรู้สึกว่าหน้าพี่นัทตึงจากข้างในค่ะไม่ได้ตึงเฉพาะข้างนอกเพราะว่าดูจากคุณหมอการดึงแล้วเขาดึงหมอดึงจากข้างใน ไม่ใช่เพราะดึงเฉพาะข้างนอกคุณหมอแก้ก้อนส้มนะคะซิลิโคนทำไปฉีดซิลิโคนมากับหมอกระเป๋าแต่คุณหมอเอาออกหมดค่ะรู้สึก ภูมิใจค่ะดีใจค่ะที่คุณหมอเลาะออกให้เลาะเยอะมากทำให้หน้าเรียวขึ้นเมื่อก่อนจะเป็นคนหน้ากลมขึ้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ มีแก้มห้อยเนาะเพราะมันซิลิโคนมันไหลลง ขนาดไม่ยุบนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่า ชอบอะค่ะชอบที่หน้าเรียวขึ้นและเล็กขึ้นแล้วอีกอย่างชอบมากคือไม่มีก้อนซิลิโคนแล้วคุณหมอเลาะจริงค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทำไปอะไม่เสียใจนะคะที่ทำไปที่ตัดสินใจทำกับคุณหมอเดี๋ยวพอครบ1 เดือนเดี๋ยวจะมาอัพหน้าให้ดูนะคะว่าสวยขนาดไหนแต่ตอนนี้แค่2 อาทิตย์ก็ภูมิใจค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาอัปเดตหน้า ครบ6 เดือนแล้ว ทำกับคุณหมอคณิต